ตอนนี้เป็นเวลา5ทุ่มแล้วนะคะ5ทุ่มกว่า ก็ What name is this hotel?
Scandic.
Scandic. ตอนนี้เราอยู่ที่ Scandic Hotel
11 o'clock in the morning. 11 o'clock.
เรายังอยู่ที่สวีเดนนะคะ
All day.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องขับต่อไปอีกประมาณ What time we have to driving tomorrow? 6 hours or 8 hours? Are you checking? เรายังเหลืออีก 400 กิโล จะถึงนอร์เวย์จุดหมายที่เราจะไป What name you will go this last tomorrow?
Tomorrow we are going Lofoten.
Lofoten ไอ้ที่เราบอกว่าเราอยากจะไปนั่นแหละแล้วลุงก็บอก book ไม่ให้สัญญาณอะไรเลย แล้วอยู่ๆก็ book เลยถ้าใครไม่แน่จริงนะ อย่ามีสามีขับ bike motorbike ทรมานค่ะ วันนี้10ชั่วโมง 10ชั่วโมงกว่าเหนื่อยมาก